พันเอกอินทราวุธทองคำผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 ครับ
แม่เผารบแม่ทัพภาคที่สองหน้าเปลี่ยน
กรมทหารพรานที่ 21 พร้อมพบปะเยี่ยมเยือนกำลังพล เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับกำลังพลพร้อม
ยกอกอึบ มือ
ลำดับต่อไป ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านแม่ทัพภาคที่ 2ได้กรุณากล่าวพบปะ
เราไปมาใช้ ก็ถ้า เราลดหลัก ไปอีกเช่นทางบ้านเรามีที่บ้าน นะ อะไรไปที่การเสพติดต่างๆเนี่ย มันจะทำให้ชีวิตเราครอบครัว ส่งผลให้เราที่สำคัญคือเราต้องเอาเงินพวกนี้ไปดูแล ลูกเราของพี่เราที่เขาเกษียณไปแล้ว ถ้าลูก มายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเมื่อไหร่ หรือไม่สนใจเรื่องการศึกษาเมื่อไหร่ สุดท้ายเสพติดติดครอบครัวเลย ผมก็ต้องมีอนาคต ต้องขอบคุณพวก ครอบครัวก็ฝาก ท่านที่เป็น เรื่องที่ดี เป็นเรื่องที่เป็นสวัสดิการของเรา
การก่อสร้างติดตั้งจำนวน 2 จุดที่ 1 บริเวณบ้านพักของกำลังพลกำลังการผลิต 10,000 งบประมาณจากท่านผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 21
ครับผมบันทึกภาพครับหนึ่งสองสาม สาม สักครู่ครับ
บอกก็มีครับ ได้ครับได้บริการ ทำเสริมครับ เพราะว่ากำลังการผลิต
กินได้ไหมเนี่ย แก้วหนึ่งแก้วหน่อย กินได้ไหม อย่างนี้ไหมยังไม่รู้วิธีเปิด
เครื่องกรองเครื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นน้ำดี สามารถใช้บริโภคได้ได้รับมาตรฐาน นะครับ นะครับ ใช้แรงดัน สูงนะครับ ผ่านไส้กรองข้างในนะครับ เครื่องนี้ก็จะมีไส้กรองนะครับจำนวน2เครื่องของหน่วยนะครับ ที่ ค่ายใช้ก็คือได้จากน้ำประปาส่วนภูมิภาคนะครับ ก็จะเข้า ถังกรองนะครับ กรองน้ำแบบน้ำเลยครับ เครื่องนี้นะครับ สามารถให้กำลังการผลิตต่อวันได้ 12,000 ลิตรต่อวันครับ
ถือเบี้ยวเกี้ยวแง่งมา
ไปหรือยัง
ดักเชียงเอาไอ้เงี้ยเสียเชียงนะ